เห็นไหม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 
พี่น้องแชมปิยอง
อย่าเฝ้าเก็บ
โอ้ยมันหลายอยู่น้องยายา
โอ้ยเป็นดองเลย
เต้นเต้นเต้นแล้วเราก็เจอเห็ด อันนี้กินได้ชัวร์
ใช่ไหม
พี่กินมาหลายปีแล้ว <laughs> ขอบอกว่าพี่กินมาหลายปีแล้วเห็ดอันเนี้ย
ยังไงแล้วนะ
แต่ฝรั่งเพื่อนบอกกินดอกเพื่อนว่ามันบ่แซ่บ น้องยาย่า น้องยาย่า พี่เก็บแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เยอะมากอ่ะ
หลายดอกอยู่อย่าเฝ้า เดี๋ยวพี่จะถือไปหาน้อง เดี๋ยวพี่จะถือไปหาน้องเด้อ
ยังไงยังไงข้างหลังมาข้างหลังก็มีหนูอันนี้ไม่ใช่ ตัดแล้วนะ
น้องย่าย่าที่ตัดแล้วนี่อยู่มองตีนนี่
ดอกน้อย
เออดอกน้อยจะเอาดอกน้อยละแห้งเสียบ เอา
เอาโคนมาทิ้งไว้เนี่ย
เออโคนมันทิ้งไว้นี่แหละ
เอ้ยมันไอ้นี่แล้วมันเหนียวแล้วอ่ะ
น้องย่าย่าเหยียบไป แค่นี้กินได้แท้แน่นอนที่พี่เห็นในเฟซเมื่อเช้านี่ ธรรมดาสนามหลังวังตรงนั้นมันจะมีเยอะ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเราเดินไปดูเมื่อเช้าไม่มี
นั่นแหละพี่ถึงบอกว่าให้เอามีดมาพี่ก็พกมีดมาด้วยนะวันเนี้ย
พกมาเหมือนกันใช่ไหม
เออ เราแยกไหมอ่ะ เราแยกแชมปิยองไหมถุงมีอยู่นะ
หนูก็มีหนูเอามา
แยกแชมปิยองไว้
แยกก็ได้ไม่แยกก็ได้แล้วแต่
แยกเถอะ พี่ ที่บ่มาเฮ็ดอันนี้พี่น้อง มันเป็นกินหญ้าแห้งไหม
อันนี้
มันเกิดหลายเขาเจ้าว่ามันบ่เสียบเขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าโอ้อันนี้แก่แล้วไม่ต้องเอาหรอกน้องยะเนี่ยถ้าเป็นชิ้นนี้ไม่ต้องเอาหรอก สำหรับเห็ดอันนี้ อันนี้ก็พอได้อยู่อ่ะ
ทำไมวันนั้นอ๋อวันนั้นเราไม่ได้เดินซอยนี้เหรอ
เราไม่ได้เดินซอยนี้
เราเดินซอยนอก
ซอยนู้นซอยสามซอยสามแล้วก็ไปซอยหนึ่ง
ซอยหนึ่งขากลับออกไปเราไปซอยหนึ่ง
เออเดินเข้าจากซอยสาม
อันนี้เหี่ยวไม่ได้ละ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอ๊ะ เหมือนมีเห็นอยู่ตรงนู้นเก็บมาแล้วเหรอ
โอ้ น้องยายา แก่ไหม แก่แล้วมั้ง
ได้อยู่
ถ้าแก่แล้วก็ไม่ต้องเอาหรอก
นี่
อุ้ยแก่แล้วไม่เอาถ้าสีนั้นแล้วพี่ไม่เอา เนี่ยถ้าสีมันเข้มแบบนี้แล้วไม่เอา
เราไม่ได้เดินซอยนี้ใช่ไหมวันนั้น
ไม่วันนั้นเราไม่ได้เดินซอยนี้ ธรรมดามันเกิดอยู่สนามไอ้นั่นนะ
หลังวังข้างหลัง
สนามหลังวังนั่นน่ะ
มันอาจจะย้ายที่เกิดก็ได้
มันไม่ได้ย้ายที่เกิดหรอกมันก็เกิดอยู่ทั่วไปที่มีหญ้านะ
แต่ว่าอันนั้นเขาตัดหญ้าอันนี้เขาไม่ได้ตัด
ฝนในนี้อาจจะดีกว่าข้างโน้นก็ได้
ความเป็นไปได้คือ ตรงนี้ไม่ได้ตัดหญ้า
ฝนข้างในมันก็อาจจะดีกว่าข้างนอกไง มันอาจจะเกิด
วันนี้เป็นไงคะ
โอ้ย
วันนี้หมาน
หมานอยู่ได้เห็ดหลายอย่าง อยากพ่อเห็ดเผิงเด้
ยังไม่เห็นเลยเห็ดผึ้ง
เห็ดเผิงบ่พอง่ายๆดอก แต่ ปีก่อนนู้นนะที่พวกพี่วิ่งออกกำลังกายกันก็เกิดเลาะทางอย่างนี้แหละ ถึงได้เห็นไง ถึงได้รู้ว่ามีเห็ด แต่ <laughs> เห็ดเมา <laughs> กินบ่ได้ บัดนี้ก็พอเห็ดเพิงริมทางสิละ โอ้ได้แชมปิยองกลุ่มหนึ่งอะ ถือว่าหลายแล้ว
แต่แชมปิญองมันชอบเกิดเลาะๆเนาะฝั่งนู้นเราก็เจอเลาะ
ที่เราเดินซอยหนึ่งยังไงที่เขาเตะทิ้งอะ
ใช่
ไม่ใช่ซอยสาม
ซอยสาม
อันนี้ซอยกลาง อันนี้ซอยกลางค่ะน้อง
แต่ว่ามันก็อาจจะมีเยอะนะเพราะว่าแต่เรา
เห็ดหน้าม่อมพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่ๆเป็นคนเห็น ไม่ยายแดงไม่เห็นดอกโอ้ยดินไม่แข็งบ่
ไม่ดินไม่ข้างล่างดินไม่แข็ง
ดินไม่แข็งเหรอ
อุ้ยแมงมุม
โอ้เห็ดหน้ามอม
อันนี้คนละป่ากับที่เราไปรอบที่แล้ว
ใช่คนละป่าเราแวะ ลองเคลียร์ดูดิ
ใช่
ข้างๆกันนะมีไหม มันโอ้ดินมันเปียกอยู่เด้ตรงนี้
เพราะว่ามัน ใช่ดินมันเปียกอยู่
โอ้เจอ
โอ้ยแมงผึ้ง
ผึ้งเหรอ
ผึ้งหรือแต่เนี่ยขาเห็ดแต่ว่ามันอันนี้แห้ง
มันแห้งไปแล้วยุบไปแล้ว
ใช่ใช่ยุบไปแล้ว
มันเน่าไปแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่
เดี๋ยวงั้นย้อนหลังไปทางนี้ก่อน
ไม่ออกเลยใช่ไหม
เผื่อจะเจอ
นี่ดอกใหญ่ดีนะ
เออดอกใหญ่ เราเดินสุดนี้แล้วก็เราก็เดินกลับ
เดินอ้อมอย่างนี้
แล้วเราก็เดินกลับออกทางนั้น
นี่ อย่าเหยียบ
โอ้ยขอโทษ พ่ออีกแล้วพี่น้อง น้องย่าย่าบอกว่าย่าเหยียบอะสันว่า
วันนี้หนูใส่คอนแทคเลนส์หนูมองเห็น
เฮ็ดหนาม่อม
นี่เฮ้ยได้อยู่เด้อ อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบนั่นอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ไหน
นั่น
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ อันสีมันคือใบไม้นะพี่น้องเนี่ยโดนดูดแล้วน้องย่าย่าเก็บเอาหล่นนะ โดนดูดแล้วน้องได้ไง
นี่กำลังเกิดนี่เยอะแยะเลย
มันโดนดูด อย่าเหยียบว่าซ่านข่อยว่าซ่านเห็นเลย ข่อยเห็นข่อยก็บ่เหยียบดอก
สีมันเหมือนใบไม้
สีมันคือใบไม้แหม เอาละวะเอาละวะ ซอยกันมอง
สีมันเหมือนต้องเดิน
เนี่ยมันตั้งจ้าเอจังเสียโอ้ยรูปไปรูปมารุดจ่อย อะไร เห็ดอะไร เห็ดหน้ามอมกี่ดอก <laughs> ค่อยพออีกแล้ว เห็ดหน้ามอมอีหลีนี่ ตรงนี้ได้สองดอกแล้วเว้ย สองดอกแล้วดอกงามด้วยยาย่าดอกกำลังอ่อนๆอยู่เลย โอ้ยนี่รอยโดนดูดหงายเงือบอยู่นี่ ยังไม่ได้ตัดนี่ตัดไง
เห็นไหมเยอะเยอะถ้าฝนตกป่านี่เยอะนะ ขนาดเดินแค่รอบนอกยังขนาดนี้เลย ว่าแต่ว่ามันไม่มีใช่ไหมว่าแต่ว่ามันมีแต่ป่านู้นใช่ไหม
ฮะ ใส่ น้องย่าย่าว่าพออีกแล้วสัน เฮ้ยงามนั่นน่ะ <laughs> งาม ดอกงามอยู่ ลองเขี่ยรอบๆสิ เผื่อจะมีอีกสักดอกสองดอก
เห็นไหมหนูบอกว่าวันนี้หนูใส่คอนแทคเลนส์
<laughs> จ้า มองเห็นอยู่ น้องยาย่าบอกว่าวันนี้หนูใส่คอนแทคเลนส์หนูมองเห็นอยู่ วันนั้นไม่ได้ใส่ อ้าว พี่ก็นึกว่าใส่ พี่เห็นขาวๆแวดๆเนี่ยใช่หรือเปล่าไม่รู้ กำลังเดินมา ใช่ แต่นี่แล้วอ่ะ
แดงอันนี้คือเห็ดอะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ยเป็นก้อนเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว้ายมีถากนะพี่น้อง นั่น
เห็ดเมาเหรอ
ไม่สามารถรู้ได้ เดี๋ยวก่อนน้องยาย่า เดี๋ยวพี่จะเดินไปหา เดี๋ยวพี่จะเดินไปหาน้องนะ
แต่ว่ามันเหมือนเห็ดป่านอกเลยอะ
เดี๋ยวก่อน นี่ดอกหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ดอกหนึ่ง น้องยาย่ากำลังเขี่ย
ได้กลิ่นอ่ะกลิ่นดอกเห็ดมันแรงมากเลย
ได้กลิ่นเห็ดใช่ไหม
ใช่ได้กลิ่นเห็ด
ว่าเราหาแล้วก็ยังจะเจอตั้ง3ดอกเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เอา ยังไม่ต้องอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวค่อยรวมกันเลย
เจอ3ดอกเมื่อกี้เนี่ย เดินวนไปเดินมา
เอ้ยแต่เห็ดไอ้นั่นน่ะขาแดงๆเยอะมากเลยเนาะ แล้วมันแบบหอมหอมหอมหวานอะ หอมหวานมากจริง
เราไม่รู้จักเนาะ เราก็กลัวไว้ก่อนล่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่งแล้ว
ขนาดแชมปิยองยังดูโจนยาย่าเอ้ย
เราต้องหาซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่ง
แชมปิยองเกิดหลังวัง ยังพากัน
อาจจะยังไม่ ความชื้นมันไม่พอตรงนั้นมันแห้ง เดี๋ยวรอเดือนหน้า เดือนหน้ามันจะชื้นกว่านี้ ชื้นหมอกไงมันก็จะอันนี้กว่านี้
เห็นคนปั่นจักรยาน
สองรอบแล้ว ไม่ได้ออกกำลังกายเพราะวนไปวนมาปั่นวน
เหรอ วนสองรอบแล้วเหรอ
สองรอบแล้วเพราะว่าหนูเก็บเห็ดเลาะรอบนอก
บัดเอาแท้ๆว่าพ่อดอกพี่น้องเลย <laughs> พอแล้วต้านะ พอแล้วพอแล้ว
รอบแรกก็ได้เยอะนะหนูได้หลายดอกนะรอบนอก ถ้ามันไม่มีมันก็มีอยู่นะ
มีอยู่
ข้างนอกอะ หนูเลาะข้างนอกอะหนูได้หลายดอกอยู่ กลิ่นมันโชยมาตามลมแล้วหนูก็เดินหาเห็ด
ดินมันแห้งโพด นะ เออ
อือฮึ
นี่ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้นะ
งามๆเดี๋ยวพี่เก็บเองดอกนี้ พี่ถอน นู่นนู่นนู่น <laughs> ไปเอาดอกนู้นด้วยนู่น
นู่นได้อยู่
สี่ดอกในละแวกนี้สี่ดอก พี่เห็นแค่สามดอก ได้อยู่เนาะ เนี่ยก็จุ่มหนึ่งสี่ดอกอย่างเงี้ย
โอ้ยเอาไปเอามาก็จะเต็มถุงอยู่แล้วเด้อหนู
เนี่ยกระจุ่มนี้ได้ตั้งสี่ดอกเนี่ย หาอีกน้องยาย่าหาอีก เห็นแค่สามดอกเมื่อกี้เนี่ย
สี่สี่
ก็มันมีสี่นั่นแหละแต่พี่เห็นแค่สามไง
โอ้ยอันนี้เหี่ยวแล้ว
ก็ได้อยู่เด้
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่ก็ไม่เอา
เออไม่ใช่ อันนี้ก็เหี่ยวแล้ว
มันก็อยากจะเกิดอยู่
เหลือแต่ก้าน
มาทางนี้มา ทางนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย หมนป่าอีหลี หมนป่าอีหลีค่ะ มื้อนี้พาหมนป่า จะเจอไหมทางเนี้ย เห็นแวบๆ เน่าแล้วครับท่าน
เน่าหลายดอกอยู่เห็ด
เน่าแล้ว
ขึ้นรา เนี่ยก็เน่าแห้งหมดแล้วนะ เห็นไหม
มีอันเน่ามันก็ต้องมีอันดีให้เรามั่งเหรอวะ
อันเน่าก็เน่า อันเกิดก็เกิด
อันเกิดใหม่ก็เกิด
เนี่ย เจอดอกเน่าแล้วก็ เดี๋ยวฝนตกใหม่มันก็เกิดใหม่
ใช่ <laughs> เทรน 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 เจอแล้วครับ นี่งามด้วย หาเลยน้องยาย่าหาเลยต้องมี เห็ดนาเล ผู้ใดพาว่าวะ ผู้ใดพาเอิ้น
เรียกกันถึงเห็ดป่า
สีแหล่ๆ วะติ สีแหล่ๆ
ออกดอกเดียวของออก มันไม่ดอกเป็นหมู่นะ มันออกห่าง
มันออกกระล้ำกระแหลม มันบ่ออกหลาย
เนี่ยต้องออกอีกมาก
นี่ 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 ใส่ได้อยู่ มันคือล่าวะ ใส่ได้อยู่นะ แข็งอยู่ นี่
ยังไม่ลา
เออ งามด้วยเนี่ย โอ้ ด้วยสี ด้วยสี ด้วยสีของเขา ได้สองดอกแล้ว มีแต่ดอกงามๆ หาต่อ หาต่อค่ะพี่น้อง โอ้ย ตาลาย ตาลายเด้ น้องยาย่าเอ้ย พี่ตาลาย สีมันไม่คือใบไม้โพด มันหาลำบาก ตาลาย อันนี้เห็ดอิหยังบ่ฮู้
จะมองเห็นได้ไงพี่แดงดูมันอยู่ดิ
อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ขึ้นตามขอน
พี่แดง
ฮะ ไม่11 โมงไปแล้วหรือตอนเนี้ย น้องเอิญไปเบิ่งเห็ดหยังเนาะอันนี้เน่าแล้วเนี่ย
มันจะให้เรามองเห็นได้ยังไงดูมันอยู่ดิ นะ
อืม
<laughs> เห็นไหม
เออ
มันอยู่ขนาดนี้
จะเห็นได้จังไดวะติ
อืม
เนาะ ดอกใหญ่นั่นน่ะ
แม่ก็เก็บเด็ดดอกนี้ไงก็เลยมาเห็น
อืม
ขึ้นล่าแล้วบุ๊
เป็นล่ากระทิมท่านตัว
บอมาท่านขึ้น
มันซ่อนอยู่
ใช่มันซ่อนอยู่ใต้ใบไม้
ซ่อนแอบ มันเล่นซ่อนแอบกับเรา พี่ไม่ค่อยเห็นหรอกพี่
เก็บดอกเล็กไงก็เลยอ้าว
จะเห็นก็ต่อเมื่อ ต้องลงอยู่ตอนหนานะ
อันนี้ก็ขึ้นลา ดอกเบลอเลย เฮ้ยนี่ไงดอกใหญ่
ไหน
ไหน
ไม่ใช่ พี่เดินผ่านมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เดินผ่านมาแล้ว
11 โมงแล้ว
เออเห็นไหม ตอนแรกกินขนม9 โมง ทำไปทำมาก็11 โมงเหมือนเดิม
เป็นไงล่ะเราเข้ามาไวเราออกไว
เอ้า ก็จะออกแล้วไม่ออกกันเนาะก็พากันเดินต่อมาทางนี้เนาะแต่มันก็ได้เพิ่มเยอะอยู่นะ
มาเดินทางนี้แล้วเราออกไปทางไหนอ่ะ
ก็ได้เพิ่มเยอะอยู่นะ ได้เพิ่มหลายดอกอยู่ ตอนแรกจะออกแล้วนะ ที่พี่ไปหาน้องอ่ะ จะออกแล้วนะ
ก็เดินเรื่อยๆมันก็เจออ่ะ เจออีกหลายดอก
ตอนนั้นอ่ะจะออกแล้วจะออกอยู่แล้ว เข้าเช้ากว่าเดิมเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมง วันนั้นมา 7:30
เราก็อยู่ป่านอก
เราอยู่ป่านอกนาน
แต่ว่าป่านอกก็ได้เห็ดถุงใหญ่อยู่เป็นโลอยู่นะเห็ดดอกน้อยอ่ะ
วันนี้เห็ดป่านอกไม่มี วันนี้เห็ดป่านอกไม่มี วันนี้ได้แต่เห็ดหน้ามอม เอ้า วนไปวนมายาย่า
เอ้า
ก็ยังว่าเนี่ยเราวนนั่นไง
เดินก้มไปเรื่อยๆเอ้าทำไมมาโผล่ตรงนี้
เออเนี่ย
ตอนแรกเราก็นึกว่าอยู่คนละทาง
เอออยู่คนละทางที่ไหนได้วนกลับมาแล้วตรงนี้พี่ดูแล้วเนี่ย
วนกลับมาที่กระเป๋าเรา ตอนแรกเรากะว่าเราจะได้เดินย้อนกลับไปเอากระเป๋าเลยนะ
เออที่ไหนได้
มันอยู่ข้างๆเราจริง
โน่นกระเป๋าเรา เดินวนไปวนมา ตอนนั้นเราเดินจะถึงอยู่แล้วแล้วเราไปทางโน้นไงวนไปทางโน้น เราเดินมาจะถึงกระเป๋าอยู่แล้วแล้วเราวนไปทางโน้น ทางโน้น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  แล้วก็อ้อมมาเนี่ย เอา นี่ <laughs> เนี่ย อยู่ใกล้ๆกระเป๋าเนี่ย
เราไม่ได้เดินมาออกทางนี้เราเดินอ้อมไปนู่น
ก็นั่นแหละ
เราวางกระเป๋าแล้วเราออกทางนู้นเราไม่ได้เดินทางนี้ ก็ไม่เห็นเลย ต้องสิ
ได้เยอะกว่าวันนั้นเยอะอยู่
โอ้ยเยอะ
เห็นไหม
ใส่รวมไหม
เทก็ได้ไม่เทก็ได้ไป
เทไหม
แยกไปอย่างนี้แหละไป ถ้ายังไงแล้วเราค่อยไปนี่อยู่บ้าน เห็ดเฮาได้หลายมื้อนี้พี่น้อง ได้หลายเลยนี่กะมังบักใหญ่เลยนะ
หลายคักมื้อนี้
มื้อนี้ได้หลายคัก
ได้หลายเห็ดนำ
เออ มื้อนี้ได้หลายคัก ฮอดบ้านแล้ว เทใส่กะมังแล้วนี่ได้หลาย กะมังนี่บ่แม่นน้อยเลยนะ เบิ่งแต่มือคน เบิ่งกะมังนะ โอ้ย เมื่อย เดินจนเมื่อยแอแล กินไอติม มากินไอติมวานิลากับอีหยังก็ช็อกโกแลต มา
เด้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่
น้องยาย่ากำลังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว กำลังต้มน้ำซุป เบิ่งน้องยาย่า มันสุกแล้วบ่น้องยาย่า
สุกแล้วตับ แต่ว่าไก่ยังไม่เปื่อย
เออ ไก่เอาไว้ก่อน อกไก่เอาไว้ก่อน
เอาแต่ตับออก
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง อันมีเทิง
ขาไก่
มีเทิงฝ่าพระบาท มีทั้งตับ
มี
แล้วก็อกไก่
แล้วก็มีขาไก่
วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มะระเพื่อนเอามาให้เมื่อวานนี้ นี่ มะระอยู่ตรงนี้ มะระลูกใหญ่ๆ
ใหญ่มากอะ มะระ มะระอร่อย มะระกรอบด้วย
เนี่ย มะระลูกใหญ่ๆ
เมื่อวานกินกับยำไปลูกนึงกรอบมาก
เนี่ย เพื่อนเอามาให้ห้าลูก ก็เอาไปแกงบ้านพี่น้อยลูกหนึ่ง ชะม้อยกินกับส้มตำลูกหนึ่งเหรอ
ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง กรอบ เมื่อวานกรอบมาก กินกับยำ
ลูกพี่เอาไปลูกหนึ่ง
ลูกใหญ่ ลูกมันใหญ่ ได้หม้อหนึ่ง แกงได้หม้อหนึ่ง
อย่าเพิ่งเอาออก ฝ่าพระบาทน่ะ
ไม่ ไม่ หนูเอาแค่ตับออก
เออ เอาแค่ตับออกพอ
อย่างอื่นไม่เอา
ฝ่าพระบาทกับไอ้อกไก่น่ะ ยังไม่เปื่อย
เอาแค่ตับออกเฉยๆ ที่เหลือหนูจะปล่อยให้มันเปื่อย
เดี๋ยวเราค่อยเอาอกไก่ฉีก
ใช่ เพราะว่ามันหม้อมันเล็ก เราจะเอาน่องไก่ใส่ไม่ได้ <laughs> มันไม่พอ หม้อมันไม่พอ
ยังจะใส่อีกเหรอ
เราหลายคนไง อกไก่มันแค่ชิ้นเดียวไง
ชิ้นเดียวแต่มันใหญ่นะยาย่า
เดี๋ยวลอง
เนื้อล้วนๆ นะ ชิ้นใหญ่นะ ไม่เกือบกิโลนู่นเหรอ
รอบที่แล้วหนูใส่น่องไก่ไปสี่น่อง รอบที่แล้วหนูทำน่องไก่สี่น่อง
โอเคพี่น้องเข้าไปเบิ่งเห็ดเฮาดีกว่า เฮามาเบิ่งเห็ดเฮาอีกรอบหนึ่งเวีย เดี๋ยวสิได้ล้างเห็ดเดี๋ยวตอนนี้กินไอติมก่อนแซมนี่แหละค่ะพี่น้อง